I'm a survivor. I'm a slayer. I am a warrior. I am a warrior. I am a fighter. I'm a survivor. I'm a slayer. I am a warrior. I am a fighter. We fight together.
สวัสดีคะ
อ่าสวัสดีน้อง่แบ
สวัสดีครับ
งค์ อ่าแนะนำตัวก่อนเลยครับแบงค์ว่าเราทำอะไรอยู่ยังไง
สวัสดีครับผมอ่าชื่อกิตพงษ์ช่างเหล็กนะครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่อ่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ เอกอ่า คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับสาขาออกแบบเครื่องแต่งกายครับชั้นปีที่สามแล้วครับ
โอ้โหส่วนนันนี่เขามาเก่งเหมือนกันนะ
น่าจะ นี่น่าจะเป็นน้อยสุด อายุน้อยสุดของการ
เออ การแข่งขันนะปีนี้นะ
ผู้เข้าประกวดนะเอ อ
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมื่อรู้ว่าเราเข้ารอบรู้ได้ยังไง
จริงๆอะผมทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านนะครับแล้วทีเนี้ยตอนแล้วมันมีเอ่อรุ่นพี่ที่เขาก็ส่งเหมือนกันนะครับทักมาบอกว่าเอ่อชุดชุดผมมาเข้ารอบตอนแรกก็แบบเหมือนไม่ได้คิดอะไรแล้วครับพี่เพราะว่าตอนแรกอะเห็นผลงานที่แบบ
ค่ะ
พวกพี่ๆดีไซเนอร์ที่เขามีชื่อเสียงแบบ โพสอะไรอย่างเงี้ยก็แอบแบบ ใจแป้วแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ารอบครับพี่
อ่ะ
ครับแล้วก็แบบพอเข้ารอบก็
เสียงหาย เสียงหายค่ะน้องแบงค์หาย
เสียงหายฮะ
น้องแบงค์อ่ะมายังอ่ะ
อ่ะมาละมาละมาละ
อ่าครับ
อ่ะต่ออ่ะต่อเลยค่ะ
ก็คือ
ต่อเลยค่ะ
ผมก็ ที่ไหนแล้วครับ
อ่ะต่อเลยยังไง
อ่าต่อเลย เล่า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 ความรู้สึกตอนนั้น
อ่า
ที่รู้
ก็ ก็ดีใจครับแล้วก็คาดไม่ถึงว่าตัวเองจะเข้าครับเพราะว่าตัวเองเป็นแบบ อ่าประสบการณ์ก็ยังน้อยอยู่ครับพี่แล้วก็
ค่ะ
ส่งส่งผลงานมาก็เกือบประมาณห้าปีแล้วครับก็เพิ่งเข้ารอบครั้งแรกครับ
อุ๊ย
จริงเหรอส่งตั้งแต่มัธยมเหรอ
แสดงว่า มัธยมเลยอ่ะ
โอ้
เสียงหาย อ่ะ มามาไปไป ยังไงคะน้องแบงค์ น้องแบงค์เสียงหาย
มาไหมมาไหมมาไหม
เสียงไปไหน
ติดไหมยังไม่มานะยังไม่มา
มาอย่างอ่ะมาละมาละมาละอ่ะแบงค์เมาส์ต่อ
มาละมาละ
พอดีพอดีแม่พอดีแม่โทรมาครับ
โอเค <laughs> พอดีแม่โทรมาโอเคโอเค
อ่ะ อ่ะโอเคเข้าใจได้
ไม่เป็นไรเข้าใจได้
ครับ
อ่ะเมาส์ต่อ
เมาส์ต่อน้องแบงค์
ครับ
นี่ตั้งอ่ะเมาส์ซีต้องส่งตั้งแต่อายุเท่าไหร่ห้าปีที่แล้วเนี่ยเมาส์เลย
ก็ ผมส่ง ผมส่งผมส่งตั้งแต่มห้าครับพี่ตอนนั้นก็วาดมือแบบก็ยังไม่สวยครับเพราะว่าตอน
อืม
อืม
แรกก็อยากอยากจะเข้าคณะที่เกี่ยวกับแฟชั่นนะครับก็พยายามเก็บ port ส่งประกวดแบบมีอะไรมีอ่ะโครงการไหนผมก็ส่งประกวดอะครับแต่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อย
อ๋อ อ๋อ
อืม
รู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้สีรู้จักเทรนด์เสื้อผ้าแล้วก็อ่าพวกการการจัดองค์ประกอบของการส่งประกวดอะไรอย่างนี้ครับ
อืมก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆเนาะ
เก็บเกี่ยวซอ
ใช่ครับจนตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ภูมิใจมากเลยครับเพราะว่า
อืม
ดีใจด้วย
ก็เป็นครั้งแรกที่เข้ารอบระดับประเทศเลยครับเพราะว่าปกติผมผมจะส่งอีกเวทีหนึ่งมากกว่าครับ
ค่ะ
ครับผมอืม
ค่ะ
ใช่
แล้วพอมาเป็นถึงครั้งนี้แล้ว
เล่าที่มาที่ไปแรงบันดาลใจของชุดนี้
ชุดนี้ให้ฟังหน่อยครับ
นำเสนอเลยค่ะ
ชุดนี้ชุดนี้นะครับชื่อชุดว่าศิวาลัยไทยไฟอ่าสองพันสองร้อยนะครับคือคือผมจะตีตีความหมายว่าอ่าชุดแรกเนี่ยจะเป็นได้แรงบันดาลใจมาจากชุดคลุมของนักมวยครับพี่แต่
ค่ะ อ๋อ
แต่จะลดทอนแล้วก็เพิ่ม inspire อ่าการนำอ่า detail แล้วก็ silhouette ของชุดไทยศิวาลัยครับชุดไทยพระราชนิยมครับมาเป็นส่วนประกอบของชุดนี้ซึ่งมันจะเป็นอ่าตัวตัวตรงอกอะครับจะเป็นสบายเป็นเหมือนการการการหลอกครับเป็นปักหลอกเป็นสบายขึ้นไปครับแล้วตรงตรงหน้านางก็จะเอ่อเป็นเป็นผ้าทิ้งลงมาแล้วก็ลายปักลายปักกับสีผมได้แรงบันดาลใจมาจากอ่าวัดวัดอรุณครับแล้วก็การนำการนำเครื่องดอกไม้ไทยเป็นมาลัยตาข่ายครับมาเป็นการปักครับ
ค่ะ ค่ะ อ
อื
ส่วน
ืม
ม
ส่วนตัวชุดข้างในนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
คือผมตีโจทย์เป็นเป็นอ่าชุดมวยไทยที่จะล้ำไปอีกแบบตีความไปอีกสองร้อยปีอะครับพี่ก็คือ
ค่ะ
เราเราอาจจะไม่ได้ใช้คนชกต่อยกันอย่างนี้ครับเราอาจจะเห็นหุ่นยนต์แบบใช้หุ่นยนต์มามาสู้กันเพื่ออ่าเป็นการกีฬาแทนอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือตัวตัวข้างบนนะครับที่เป็นตัวเอ่อตัว top อะครับเป็นเสื้อ
ค่ะ
ผมผมอยากอยากให้มีความเซ็กซี่แล้วก็มีความดูเป็นผู้หญิงอยู่อะครับผมก็เลยใช้เป็นผ้าผ้าซีทู ซีทูที่เป็นแบบ
อืม
ที่แบบบางอะครับปัก
ค่ะ
ปักไล่ปักเป็น ปักเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นตาข่ายครับแล้วก็ ตรงคอจะปักเป็นพวก ใช้พวกเพชรพวกป้องอ้อยสีแดงครับ สื่อถึงแบบสีของสีของธงชาตินะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ตรง ตรงตัวเอ่อที่เป็นแขนหุ่นยนต์นะครับผมจะจะใช้เทคนิคที่เป็นเกี่ยวกับการทำชุดคอสเพลย์อะครับที่ที่คอสเพลย์ในตัวเกมอะครับซึ่งผมก็ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปถามทางร้านที่เอ่อเขาทำเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
เขาก็ บอกว่าน้ำหนักมันก็ มันก็ไม่หนักมากครับแล้ว เอสตรงตัวสายไฟพวก ที่เป็นเครื่องข้างในของหุ่นยนต์นะครับเครื่องยนต์หุ่นยนต์นะครับ
ค่ะ
ผมจะใช้เป็นโลหะแล้วก็เป็น พลาสติกเบาแล้วก็ใช้เป็นสายไฟจริงครับแล้วก็ตัวชุดก็จะมีมีไฟด้วยครับ
อ๋อ
ตรงตรงแขนนะครับมันจะมี
มี เทคนิค พิเศษเข้าไปคือไฟใช่ไหมครับอืมฮึ
ใช่ ใช่ครับ
อือฮึ แล้วตัวรองเท้าล่ะคะ
ก็ประมาณนี้ครับ อะไรนะครับ
ตัวรองเท้า
ตัวรองเท้าแล้วครับ
ตัวรองเท้าตัวรองเท้านะครับผมเอ่อตรงมันจะเป็นเป็นรองเท้าเอ่อเหมือนเป็นส้นสูงอะครับแต่แต่ไม่เป็นกึ่งบูทอะครับแล้วตรงตรงสายไฟเอ่อที่มันจะอยู่ตรง
ค่ะ
เอ่อ เลยข้อเท้ามาครับจะทำเป็นเหมือนเอ่อ เป็น เป็นข้อเท้าตรง เลยเลยเท้าขึ้นไปอะครับนึกออกไหมครับ
ค่ะ
เป็นเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนกองเท้าอะครับพี่ ได้ยินไหมครับ
อืม
ค่ะได้ยิน
ครับ
ได้ยินครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะ ไปต่อเลยค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับแล้ว
เนาะ แล้วลวดลายที่อยู่ตรง
บริเวณเท้าเนี่ย
บริเวณเท้าหน้าขาเนี่ยคือเป็นลายของอะไรครับผม
ขาอะไร
อ่าตรงนี้มันจะเป็นสายไฟครับเป็นไฟข้างในด้วยครับ
อ
ตรงหน้าขานะครับ
ืม
เราใช้อ่า
ให้รู้สึกว่า เป็นหุ่น
โยน
วัส
ยนต์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะใช้วัสดุเดียวกันกับที่อยู่ตัวแขนเลยครับ
อ๋อ
ครับ
เข้าใจละ น้องแบงค์คิดว่าชุดเนี้ยน้องแบงค์จะใช้ การทำทั้งหมดกี่วันนะถ้าได้ทำ
ที่ผมส่งไปในเอ่อในการสมัครนะครับผมตีไว้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบวัน น่าจะประมาณยี่สิบวันครับเพราะว่าตอนแรกเห็นเห็นเขาว่าจะประกาศ ประกาศวันที่ยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่เกินเดือนพฤศจิกเขาจะประกาศประกาศเลาะชุดชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ถ้าสมมติประกาศแล้วได้จริงๆผมก็เริ่มทำเลยครับ
ค่ะ
ก็ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าวันครับ
อืม ยี่สิบถึงยี่สิบห้าวันเนาะอืม
ใช่ครับ
ยังไงก็เอาใจช่วยค่ะ
น้ำหนักคิดว่าน้ำหนักจะประมาณเท่าไหร่ทั้งหมด
น้ำหนักนะครับก็ อ่าถ้ารวมทั้งสองชุดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะพยายามเลือกวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ให้มันไม่หนักเกินประมาณ ห้าถึงหกกิโลครับ
อ๋อ ก็ไม่ถึงสิบโล
อืมไม่เยอะแล้วชุดแรกอ่ะเดินออกมาใช่ไหมครับแล้วมันจะถอดยังไงครับแบงค์แล้วมันจะไปไว้ตรงไหน
เวลา
ที่จริงอ่ะผมจะให้เป็นทวิตเป็น อ่าถอดถอดตรงตัวเสื้อครับถอดทิ้งไปปุ๊บแล้วก็มันจะมีอ่าเสื้อจะติดกับตัวกระโปรงครับแล้วก็ตรงกระโปรงก็จะเปิดเปิดข้างหน้าออก
อ่าฮะ เสียงหาย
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 แม่โทรมาอีกเปล่าอ่ะไม่มาละมาละมาละ
อ่ะเมาต่อเปิด
คือเปิดข้างหน้าออกคือเปิดข้างหน้าออกแล้วก็อ่าใช้เป็นตีนตุ๊กแกครับติดกับตัวข้างหลังครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นสุ่มครับ
ค่ะ
อื
อ๋อเข้าใจแล้ว
ม มันจะไม่โดน
ใช่
ไปทิ้งอยู่ตรงพื้นใช่ไหมครับ
ไม่ทิ้งครับพี่
อ๋อโอเค
มันจะเป็นสุ่มหางปลาอยู่ข้างหลัง
อ่าจะเป็น
ครับ
feel นั้น I see เข้าใจละเข้าใจละ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่ะ
ครับ
ทั้งหมดนี้อยากให้น้องแบงค์ฝากฝากอะไรกับแฟนๆเนาะ
ให้ช่วยโหวต
ก่อนอื่นนะเราสองคนน่ะเป็นกำลังใจให้แบงค์นะยินดีกับแบงค์ด้วยกับ
ครับ
จริงเด็กมัน
การ
ขอบคุณมากครับ
ไฟแรงมากแล้วก็
ถือว่าอายุน้อยสุดในการประกวดครั้งน่
ใช ต้องน่าสนับสนุนนะ
ี้ สนับสนุนน้องแบงค์นะเป็นกำลังใจให้สวนสุนันทานี่มันเขามันแน่จริงเลยอ่ะเออเด็กสวนนันเนี่ยเขา
ตื่นเต้น หน้าเดิน
ผลิต
บุคลากร
บุคลากรทางด้านแฟชั่นมาเนาะอุ้ยร้องไห้
ดีใจด้วยค่ะเพราะว่าเธอเฮ้ยเราเราเราดู
ดีใจกับแบงค์ด้วยจริงๆครับปรบมือ
ขอบคุณมากครับ
เราปลื้ม ปลื้มปลื้มกับน้องนะเพราะว่าเขาน้องเขาต้องตั้งแต่อายุสิบห้าไอ้ไม่ตั้งแต่มห้า
แล้วแล้วตอนนี้น้องก็ทำงานพิเศษอยู่ด้วยเนาะอืม
โอ
ตอ้นนี้น้องก็อยู่ร้านอยู่ที่ร้านงานใช่ไหมครับแบงค์
ต้นใช่ ใช่ครับอยู่ที่ร้านที่ทำงานอยู่ครับ
เออเนี่ย
โอ้ยสู้สู้
สิ่งเนี้ยสิ่งที่เราอยากจะแบบให้ให้น้องๆที่ดูอยู่ แม้เราจะอยู่ตรงไหนอะ แม้เราจะทำอะไรอยู่อะ แต่คนเราถ้ามันมีฝีมือ
ก็สปอตไลท์ก็ส่องนะ
สปอตไลท์ก็จะส่องมาหาเราเสมอเชื่อว่า แบงค์ส่งมาตั้งแต่มห้าเนี่ย
คือเห็นไหมเราก็บอกว่าการดูนางงามเนี่ยมันได้อะไรจริงๆ
มันได้จริงๆเออ
คือได้จริงๆเห็นไหมน้องก็บอกว่าพยายามส่งเพราะว่าเพื่อเก็บ port เวลาไป เอ่อสอบที่มหาวิทยาลัย
ไปทำอะไรแล้วก็สุดท้ายก็เข้ามาได้เพราะว่าส่งชุดนางงามนี่แหละใช่ไหม เอ
เฮ้ย
ใช่
อ
เจ๋ง
จริงๆผมส่ง อ่าอีเวนต์หนึ่งผมก็ส่งแบบหลายๆจังหวัดเลยนะครับแบบเวลา
ครับ
ค่ะ
จังหวัดไหนที่เขาเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วชุดแบงค์ได้ได้เดินโชว์มาแล้วเยอะไหมครับ
ผมยังไม่เคยได้ชุดตัดได้ได้ได้ตัดจริงสักชุดเลยครับ ก็ก็
เออ
โอ้
ถ้า มากสุดก็ตอนนี้ อ่า อยู่ที่ top top สิบแล้วก็ top ห้าครับ
ครับผม
อุ๊ยสู้สู้ลูกสาวลูกลูกสู้
สู้ๆนะ ดูจากฝีมือดูจากกระบวนความคิดเนาะเป็นกำลังใจให้แบงค์ต่อไปเนาะพวกเราเชื่อว่าสิ่งที่ที่คำว่านางงามอ่ะมันให้อะไรกับ
อนาคตไกลคนนี้
เยาวชนรุ่นใหม่มากมายแม้แต่เราในใน
มากมาย
generation นี้มันทำให้วันเนี้ย
ใช่ ลุงป้า
ลุงป้ามาคุยกับชื่อว่ารุ่นหลานเนี่ยมันมันมัน connect
รุ่นหลาน มันเชื่อมหากัน
มันเชื่อมหากัน อ่ะแบงค์ฝากบอกอะไรกับคุณผู้ชมว่านางงามมันให้อะไรกับเราบ้าง
ครับสำหรับแบงค์นะครับก็ขอกำลังใจแล้วก็ ฝากโหวตให้ชุดแบงค์ได้เข้าเอ่อได้เข้ารอบสองชุดสุดท้ายเพื่อให้พี่แอนที่รีเลือกหน่อยนะครับเพราะว่า ก็ ถามว่าตอนนี้ก็ทำตามความฝันตัวเองสำเร็จไปแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับถ้าถ้าสมมติเข้ารอบสองชุดก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นี้แบงค์ก็ พอใจแล้วครับ
อื
สู้สู้ลูกสาว
มสู้ๆนะแบงค์ เนาะเชื่อว่าคนเราอะถ้ามันไม่ท้อก็ยังสู้ต่อไปแล้วก็ขอชื่นชมตัวแบงค์ด้วยเนาะเรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็ทำงาน
ครับ ได้
เป็นขยะเป็นเด็กที่แบบ
ไปด้วย ขยัน
ครับ
เป็นเด็กที่น่าเป็นเอาตัวอย่างแล้วก็
ใช่
เชื่อว่าตรงเนี้ยมันจะวันนี้คนดูทั้งหมดแบบ หลายพันคนนะครับที่ดูเราอยู่ตอนเนี้ยตั้งแต่เปิดไลฟ์มา
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้ด้วยเนาะ
นะ
น้องแบงค์อยากเด็กแฟชั่นส่วนนั้นนะ
อือหือ
ที่กำลังชมอยู่เชื่อว่า
ได้
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าศิษย์เก่าที่เห็นเพชรเม็ดงามเพชรเม็ดเนี้ย กำลังโลดแล่นอยู่ในวงการ
อนาคตสดใสมาก
เชื่อว่าแบงค์จะเป็นคนที่เดินเส้นทางนี้ได้อย่างสดใสแล้วขอฝากพี่ๆช่วยสนับสนุนน้องด้วยนะครับแล้วก็น้องทำตามความฝันได้ระดับหนึ่งแล้ววันนี้
ใช่ อือหืออือหือ
เชื่อว่า ไปช่วยกันโหวตน้องหน่อย
ใช่เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ไปจองเขาหน่อยอ่ะแบงค์ฝากหน่อยอ่ะสุดท้ายแบงค์ฝากว่าไปโหวตอะไรยังไงตรงไหนบ้าง
ไหนบ้าง
โอเคติดตามแบงค์ไหนไหนบ้าง
ก็ตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับแบงก์ก็มี Facebook ครับชื่อแบงก์กิจครับ B A
ครับ
เอ่อ B A N K Z แล้วก็ อ่าเว้นวรรค K R I T Z ครับ
อืม
ก็ แบงก์ก็แชร์ไว้หน้าหน้า Facebook ของตัวเองแล้วครับก็ฝากเข้าไปกดโหวตให้ด้วยนะครับ
นาน
อืม น้องแบงค์ครับขอถามอีกหนึ่งคำถามนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรา
ได้ครับ
ชนะ ทุนในการทำชุดนะ
ครับ
น้องจะเอาจากไหน
คือก่อนที่แบงก์จะส่งนะครับแบงก์ก็ได้ไปอ่า อ่าเขา inbox ที่พูดชื่อได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็ชื่อว่าเอ่อพี่เตพี่เตวิทพี่เบียร์ครับที่เอ่อทำแบรนด์ เอ่อเทเวลบังคอกครับที่เป็น เอ่อเครื่อง เครื่องโลหะที่เป็นเครื่องหัวเป็นชฎาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ครับ ครับผม
ค่ะ
พี่เขาเคยทำพี่เขาเคยทำเอ่อ ทีสิส ทีสิสจบอะครับเป็นเหมือน feel หุ่นยนต์อะไรประมาณนี้ครับแบงก์ก็ไป ขอ ไปขอเอ่อ inspire จากเขาแล้วก็ แบบหาวัสดุอะไรอย่างเงี้ยจากเขาครับ ก็ถ้าสมมุติได้ผมก็อาจจะให้พี่เขาช่วยครับ
อืมก็มี
อืมน่ารักมาก
เพราะว่าพี่เขาก็
ก็ถือว่ามี
ดีดีครับ
สปอนเซอร์ support อยู่ในระดับหนึ่งเนาะ
ๆใช่
ครับ
แล้วเราก็วันนี้ก็อยากจะให้สปอนเซอร์เนี่ยได้มีโอกาสได้สนับสนุนน้องจริงๆอ่า
ได้เห็นน้องนะจริง
<laughs> อยากเห็นชุดน้องนะ
ๆเนาะ
เห็นอนาคตสดใสของวงการ
แฟชั่นบ้านเรา
ดีไซน์บรรทัดบ้านเราเนาะแล้วก็นี่หนึ่งอาจจะเป็นฟันเฟืองหนึ่งในอุตสาหกรรมนี้
คือลูกใหม่
คือโลกใหม่ ในอนาคตต่อไป
ได้
ขอบคุณแบงค์มากครับเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
I am a warrior. I am a fighter. I'm a survivor. I'm a slayer. I am a warrior. I am a fighter. We fight together.